We just got to keep it rolling. There's no time to be wasting. I'd just rather move it along. Got both feet
ครับวันนี้เราก็พามาเที่ยวที่ อ่าสวนกังหันลมที่เขาค้อนะครับ ที่แรกที่เรามานะครับ ข้างหลังนี้จะเป็นสวนดอกไม้นะครับ เป็นทุ่งมาร์กาเร็ตนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ว่ามีความสวยงามขนาดไหนนี่ครับ นี่ทางเข้านะครับ โดยเสียค่าบริการคนละยี่สิบบาทนะครับ ไปไปดูกันเลยครับไป
Goodbye. My love,
ทางเข้า
can we drop this? Our time.
วันนี้มันเป็นวันธรรมดานะครับ เลยไม่มีคน อ้าวคนเลยน้อยนะครับเนี่ยครับนี่ไม่มีคนเลยนะครับ เหมือนเป็นสวนส่วนตัวเลยนะครับ เราก็สามารถถ่ายรูปได้ตามสบายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันเลยนะครับ ครับข้างหลังเราจะเป็น กังหันลมนะครับ ที่ วัดลมอันใหญ่มากเลยนะครับนี่ครับข้างหลังนี้โอ้ นี่ครับกังหันลม ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีหลายอันด้วย นี่นะครับ อืม
Cause sometimes I be tight. Not tonight. You're gonna hear me.
เร็ว
Gonna dance it off.
อื
Goodbye.
มนี่มองนี่มองนี่
My love, can we drop this? Our time can't pass us by.
เร็ว มา
This bond makes us stronger.
มาเดิน
เช่าขับกันเองเลยนะคะเข้าชมสวนดอกไม้ฟรีกันเลยนะคะท่านใดสนใจนะคะสวนดอกไม้ของเรานะคะมีให้ชมหลายชนิดหลาย สีสันเลยนะคะ ไปเที่ยวไปชม
ครับเดี๋ยวเราเดินทางไปที่พักนะครับว่าอากาศมันค่อนข้างร้อนนะครับ แล้วก็ยี่วาก็เหมือนจะง่วงนอนนะครับ ครับตอนนี้เราก็ถึงที่พักนะครับ ซันเซท รีสอร์ท นะครับนี่ ครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในที่พักกันนะครับว่า น่าอยู่และสวยงามขนาดไหนนะครับ ไปเลย นี่ครับเข้ามาก็จะมีป้ายแล้วก็จะมี ลานจอดรถนะครับตรงนี้
Can we drop this? Our time can't pass us by. This bond makes us stronger just to be together. Can we drop this?
นี่ครับโซนที่พักจะมีอยู่หลายโซนนะครับอันนี้ก็เป็นโซน ที่ติดกับริมผาเหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่สุด นี่นะครับ แต่ที่เราพักจะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ โซนที่พักเราจะเป็น ข้างหลังด้านล่างนะครับ มีอยู่สามหลังนะครับ เราพักอยู่หลังแรกนะครับ ข้างล่างจะเป็นเชิง หน้าผานะครับ ไม่รู้ว่าเช้าพรุ่งนี้จะมีทะเลหมอกให้เราได้รับชมกันเปล่า ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่พักกันเลยนะครับว่า เป็นยังไง ครับเดี๋ยวเรามาชมด้านในที่พักกันนะครับ นี่นี่นะครับ มี มีห้องน้ำนะครับนี่ห้องน้ำ มีตู้เย็นด้วยนะครับแล้วก็มีทีวีอันนี้ ที่นอนของเรา เป็นที่นอนหกฟุตนะครับ ครับ ยี่หวาดูตื่นเต้นน่าดูเลยครับนี่ ยี่หวา นะครับวิ่งไม่หยุดเลยนะครับเมื่อกี้ขึ้นรถมายังหลับอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชานระเบียงนะครับ นี่นะครับ วิวด้านริมนะครับจะมีเก้าอี้ไว้นั่งเล่นนะครับแล้วก็มี ไม้ข่ายเอาไว้ถ่ายรูปนะครับนี่ ไอ้ชอในยมไง ยม
ยม
ยมไง ไงทำนะทำทำน้าอ้อนทำน้าอ้อนยังไงทำน้าอ้อนน้าอ้อนไงน้าอ้อนไหนน้าอ้อนไง น้าอ้อนน้าอ้อนน้าอ้อนฮะ ลิง
ไหนไหนไหน ก็อย่างเงี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มืดก็เมื่อกี้ขาว เมื่อกี้ที่วิวเอาขึ้นไปอ่ะ
เนี่ย
เออ
ครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับดวงอาทิตย์ เพิ่งเริ่มขึ้นนะครับ ของทางเราจะ อยู่ทางด้านตะวันออกพอดีนะครับเนี่ยเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วจะเห็นทะเลหมอกเป็นอันนี้เป็นทะเลหมอกบางๆนะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับ อากาศตอนนี้ประมาณสิบ สิบสี่ สิบห้าองศานะครับกำลังเย็นสบายดีนะครับ นี่
We getting better this time. I, I'm getting better. You, you getting better. We, we getting better this time. I, I'm getting better. You, you getting better.
เต้นดิเดี๋ยวเต้นใจได้แต่เอว
ไป
อ่ะเต้น เออ เออ อืม
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะขาวๆถ้าแดงแล้วเดี๋ยวเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะไปสุก เนี่ยขาวๆโอ้ชุมพรไกลนะคะกี่ร้อยโล ถ้าจากไปไม่ว่าเดี๋ยว
วันนี้เรามาวันธรรมดาคนเลยไม่เยอะนะครับนี่ครับสังเกตปกติจะมีคนเดินกันเต็มเลยนะครับนี่ไม่มีคนครับ ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ โอ้สวยมากเลยนะ
We just got to keep it rolling. There's no time to be wasting. I just rather move it along. Got both feet but in different waters. I need space more than orders. I just rather move it along. I know how you're feeling. 'Cause sometimes I be tight. Not tonight. You're gonna hear me.
ก่อนกลับเราก็แวะไพนี่บิสโตรคาเฟ่ก่อนนะครับ ก่อนที่จะกลับกันกลับบ้านนะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่ในคลิปหน้านะครับ